สวัสดีครับ ผมต้อนครับจาก ทู af4 ครับผม ตำแหน่งที่ได้รับนะครับ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งจาก ทู af4 ครับ สำหรับผลงานที่ได้รับหลังออกจากบ้านนะครับ นั่นก็คืออัลบั้มรวมกับเพื่อนๆ af4 ทั้ง สิบสอง คนนะครับ ชื่ออัลบั้ม Extreme Army ครับ แล้วก็ได้มีโอกาสออกอัลบั้มเดี่ยวนะครับ ชื่ออัลบั้ม The Destination นะครับผม มีเพลงเรายังรักกันไม่ใช่หรอนะครับ ที่เป็นเพลงที่ดังมากๆ แล้วก็ฮิตมากๆนะครับ ในตอนนี้นะฮะ คนร้องได้ทั่วประเทศเลยนะครับ นอกจากนั้นก็ยังจะมีพรีเซนเตอร์นะครับ แล้วก็งาน มินิคอนเสิร์ตแล้วก็คอนเสิร์ตใหญ่นะครับ หลายๆคอนเสิร์ต ละครเวทีโจโจ้ซังนะครับ แล้วก็งานฟันเทเชียนะครับผม และตอนนี้ก็เริ่มถ่ายละครเรื่องเศรษฐีข้างเคียงไปแล้วครับ on air เมษาครับผม ก็ให้ประสบการณ์หลายๆอย่างมากมายนะครับ นอกจากการร้องเพลงนะครับ ตั้งแต่ได้เข้าบ้านเนี่ยก็จะได้มีเรียนเต้นนะครับ acting แล้วก็ได้ฝึกทักษะการร้องเพลงเพิ่มขึ้นนะครับหลายๆอย่างนั้นก็ช่วยให้เราออกมาและสามารถพัฒนาต่อไปได้เยอะเลยนะครับ อย่างเรื่องของ acting เนี่ยก็สามารถนำมาใช้กับการเล่นละครได้นะครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับ แล้วก็ดีใจที่ได้กลับเข้าไปอยู่อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็แอบเกร็งเล็กน้อยนะครับ ที่ที่เจอพี่ๆด้วยนะครับ แต่ก็ยังดีที่แบบพี่ๆที่รู้จักเยอะนะครับ ทุกคนก็น่ารักแล้วก็เก่งด้วยนะครับ เตรียมพร้อมเรื่องของสุขภาพอย่างเดียวเลยครับสำคัญที่สุดนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ่ายละครทำงานอย่างอื่นก็ทำให้เราป่วยง่ายครับ ก็เลยต้องมีเวลาก็ต้องพักผ่อนให้มากที่สุดครับผม อยากจะฝากถึงแฟนๆทุกคนนะครับ แล้วก็ทุกๆคนที่คอยติดตามรายการ ทู af มาตลอดนะครับ ก็จะฝาก The Master ไว้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นรายการที่น่าติดตามมากๆนะครับ แล้วก็แต่คนเก่งๆทั้งนั้นเลยนะครับ ก็จะได้เห็นความสามารถของต้นที่เพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับ ก็ลองติดตามดูกันนะ ยังไงก็อยากจะฝากให้ทุกคนคอยเป็นแรงใจแล้วก็แรงเชียร์นะครับ แรงโหวตด้วยก็ดีนะครับ ให้ต้นด้วยนะครับ ขอฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ปากบอกว่ารัก แล้วดูเธอทำ พูดกันวันละคำสองคำ บอกตรงๆว่าคนรักกันเขาไม่ทำไม่ทำไม่ทำงั้นหรอกจำไว้เลย